สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย ขอสรุปวาระสำคัญของผู้บริหาร ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ดังนี้ค่ะ จังหวัดเชียงรายจัดงานเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นกิจกรรมที่หลอมรวมสายใยใจของพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงราย ร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายความจงรักภักดี จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดต้นทางสายที่ 2 จากทั้งหมด 10 สาย โดยพิธีเปิดกิจกรรมเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ณ บริเวณด่านพรมแดนอำเภอแม่สาย ผ่านอำเภอแม่จัน อำเภอเมือง อำเภอแม่ลาว อำเภอพาน และส่งมอบต่อให้กับจังหวัดพะเยา ถึงแม้จะมีสายฝนโปรยปรายสลับกับแสงแดดที่สาดส่องลงมาตลอดเส้นทาง แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทุกคนล้วนมีจุดหมายปลายทางคือ การหลอมรวมดวงใจคนไทยทุกดวงให้เป็นหนึ่งเดียว แสดงออกถึงความรักอันบริสุทธิ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมเดินวิ่งปั่น และพิธีเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดเชียงรายจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ผสมผสานความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเมืองเชียงราย ได้อย่างงดงาม สมพระเกียรติ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน จากทั้ง 18 อำเภอ เริ่มต้นจากอำเภอแม่สาย อำเภอเชียงแสน อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอดอยหลวง อำเภอเชียงของ อำเภอแม่จัน อำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอพญาเม็งราย อำเภอเวียงชัย อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอเวียงแก่น อำเภอขุนตาล อำเภอแม่ลาว อำเภอแม่สวย อำเภอเทิง อำเภอป่าแดด และอำเภอพาน นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายส่งมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติให้กับนายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาณองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เย็นอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ NBT North นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนำผู้พิพากษาหัวหน้าศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยนางสุภาเพ็ญสิริมาศประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงรายและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายนำสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงรายและคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นางสุภาพันธ์ หมั่นเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ออกให้บริการทางด้านการเกษตรและถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีด้านการเกษตรช่วยให้เกษตรกรสามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงราย นายประเสริฐจิตปีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายมอบกล้าไม้ให้กับส่วนราชการจังหวัดเชียงรายจำนวน 45 หน่วยงานในโครงการ 72 ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นการรับสัญญาณถ่ายทอดจากส่วนกลางมายังห้องพญาพิพักษ์ศาลากลางจังหวัดเชียงราย ว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดโครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยได้รับสัญญาณพิธีเปิดพร้อมกัน 28 แห่งทั่วประเทศและร่วมกันปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนจำนวน 72,000 ตัวณโครงการพัฒนาแก้มลิงเวียงหนองล่มตำบลจันจ้าอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีครบรอบ 46 พระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 โดยจัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของประสบกนิกรชาวเชียงรายทุกหมู่เหล่าที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้และทำฝายโดยพลังมวลชนจิตอาสาพระราชทาน 904 และจิตอาสาจากทุกภาคส่วนที่บริเวณลานกิจกรรมวัดดอยอินทรีอำเภอเมืองเชียงราย นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงรายอัญเชิญเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพเพื่อมอบให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นส่วนรวมตระหนักถึงภารกิจหน้าที่ในการรักษาดินแดนไว้ยิ่งกว่าชีวิตต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน2นายได้แก่นายสุพจน์ลังกาวีรนันท์ในอำเภอเวียงแก่นและนายอภิชาติศรีสุวรรณในอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายประกอบพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 แห่งราชวงศ์จักรีประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมคชสารองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุฟ้าผ่าของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่นางอาเหมยหลีจามารดาของนายเอกพันธ์ชวันธรรมผู้เสียชีวิตเป็นเงินจำนวน 10,000 บาทเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัว นายมิงจอลีนกงสุลใหญ่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาณจังหวัดเชียงใหม่พร้อมคณะเข้าพบนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ความร่วมมือทวิภาคีและหารือข้อราชการทางด้านแรงงานการค้าการลงทุนการนำเข้าและส่งออกสินค้านางสิริลักษณ์เชียงว่องหัวหน้าสำนักงานกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยเข้าพบนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพื่อหารือความร่วมมือการทำงานในพื้นที่จังหวัดเชียงรายสนับสนุนส่งเสริมเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสุขภาพรวมทั้งการยุติความรุนแรงความเสมอภาพทางเพศและการเตรียมความพร้อมสำหรับสังคมสูงวัย นางอุบลรัตน์ พ่วงพินโยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับนาวาอากาศเอกอธิคุณคงมีผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท.ในโอกาสเดินทางมาเปิดกิจกรรมสร้างการรับรู้ถึงประโยชน์ของการเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกซึ่งเป็นเวทีระดมความคิดเห็นและประสบการณ์การดำเนินงานโดยมีผู้แทนเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกในประเทศไทยเข้าร่วมถึง 7 เมืองได้แก่ภูเก็ตเชียงใหม่สุโขทัยกรุงเทพมหานครเพชรบุรีสุพรรณบุรีและเชียงรายและมีหน่วยงานจากเมืองที่สนใจขับเคลื่อนเมืองเพื่อเข้าร่วมเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกมาร่วมแลกเปลี่ยนหลายจังหวัด นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเดินทางมาร่วมเชียงราย Pride Festival 2024 ฉลองเดือน Pride Month เพื่อแสดงความยินดีและสนับสนุนกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศให้ได้แสดงศักยภาพความสามารถส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคีมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์และก่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์อันดีโดยมีนางอุบลรัตน์พ่วงพินโยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดงานณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย
นางเอ็มออนเสียงใหญ่ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ นำทีมลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย จัดงานมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม มุ่งไกล่เกลี่ยหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หนี้เช่าซื้อรถยนต์ หนี้สินข้าราชการ หนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคล แทนการฟ้องคดี และเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างสะดวก รวดเร็วเป็นธรรมโดยมีว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับ นางอุบลรัตน์พ่วงพินโยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องจากจังหวัดพะเยา แพร่ น่าน เข้าร่วมเพื่อระดมความคิดเห็นสำหรับใช้เป็นข้อเสนอในการจัดทำแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ฉบับทบทวน พุทธศักราช 2568 ถึง 2570 ท่องเที่ยวบนพื้นฐานวัฒนธรรมร่วมสมัย ยกระดับสินค้าเกษตร สิ่งแวดล้อมยั่งยืน สู่เศรษฐกิจมั่นคง การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือก ระดับภาคเหนือ นครเชียงรายเกม 2567 โดยมีคณะนักกีฬาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้ง 17 จังหวัดภาคเหนือ เข้าร่วมการแข่งขัน มุ่งสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพในระดับสากล ที่สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงราย สำหรับกิจกรรมสภากาแฟเดือนนี้ นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดกิจกรรม โดยมีนายประเสริฐจิตพรีชีพ และว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยหัวหน้าศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนและสื่อมวลชน เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมหารือ สนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การทำงานเชิงรุกในการให้บริการประชาชน ซึ่งมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงยุติธรรม ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ และผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบตราสัญลักษณ์การจัดงาน สภากาแฟ ให้กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เพื่อเป็นเจ้าภาพในการจัดงานสภากาแฟครั้งที่ 10 ต่อไป ปิดท้ายด้วยพิธีสำคัญในเดือนกรกฎาคม ได้แก่ พิธีการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำไปประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่า น้ำสรงอภิเษก เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคม รับการถวายพระพรชัยมงคล ในวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2567 ดังนี้ วันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ณ บ่อน้ำทิพย์ วัดพระธาตุดอยตุง วันที่ 7 กรกฎาคม พิธีเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ ณ วัดพระแก้ว พระอารามหลวง วันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม พิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ ณ วัดพระแก้วพระอารามหลวง ต่อจากนั้นวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม พิธีเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ไปเก็บรักษาที่กระทรวงมหาดไทย วันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม ขบวนเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ จากกระทรวงมหาดไทย ไปวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เพื่อจัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์รวม และฤกษ์อัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคม รับการถวายพระพรชัยมงคล ในวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2567 สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟัง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ